ครับพี่ไก่แล้วในฟาร์มพี่นี่ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวครับพี่
นี่เหลืออยู่หกตัว
ตอนนี้เหลืออยู่เนี่ยครับ
หก
5 ตัว 6 ตัว
นี่หกตัว
อืม
6 ตัว
แต่มี อยู่ที่ อีสานอีกสองตัว แม่พันธุ์
อ๋อ เอาไปฝากครับ
ฝากทับไว้กับทองเอกกับสิงหา
อ๋อครับพี่
ไปทับจริงไว้
คือเอาไปฝากครับอีกสองแม่
ครับ
อืม แล้วตัวนี้ล่ะครับพี่เขาเป็น เหล่ากอมาจากไหนเหรอครับพี่
ลูกไผ่แก้วครับ
ลูกพายแก้ว
ครับ
อืมเราเข้าไปชมได้ไหมครับ
ได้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 ครับ แบ่งมาจากพี่โอเชียนฟาร์มนี้
อะไรนะพี่
แบ่งมาจากพี่โอเชียน
อ๋อ ตัวนี้ชื่อเจ้าอะไรเหรอครับพี่
ฟ้าใสฮะ
เจ้าฟ้าใส ฟ้าใสนี่เป็นเหล่ากอมาจากไหนเหรอครับพี่
ของไผ่แก้วครับ
อืม
พ่อไผ่แก้ว
พ่อผายแก้ว
ครับ
เจ้าตัวนี้นี่น้องตัวนี้นี่คือแบ่งมาจากคอกพี่โอเหรอพี่
ใช่ครับ
อืม เขา ลูกเขากี่ตัวแล้วเหรอครับพี่
เนี่ยท้องสาวอยู่แล้ว
เป็นควายสาว
เนี่ยกำลังท้องอยู่นะ
ตอนนี้ท้องกี่เดือนเหรอครับ
น่าจะ5-6 เดือนได้แล้วตอนนี้
ท้องกับใครเหรอพี่
ยกเพชรนู่นนะ
อืม
ตัวแรก
ส่วนสูงเขาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เหรอพี่
145
145นะผมโอ้โหดูเล็บนะผม
ครับ
ดูอกมะพร้าว คือก็พี่ก็รอดูผลงานอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับ
อืม โอ้โห แล้ว จุดเด่นของตัวนี้ล่ะครับพี่เป็นยังไงล่ะครับ
ใบเปลือกฮะ
ปลายเผือก
เปลือกครับ
รูปร่างดีใช่ไหมครับผม
ใช่ร่างดีเขากว้างนะ
ก็คือพี่ไปเห็นก็ชอบก็คือจัดมาเลยใช่ไหมครับพี่
ครับ
โอ้โหแต่หางยาวมากครับดูนี่ดูพุ่มหางครับ
ใช่ฮะ เกือบถึงเนี่ยเกือบถึงข้อขานู่นนะ
โอ้โห สวยครับสวย ตอนนี้ก็รอชมผลงานอยู่นะครับผม
นี่กำแพง
ตัวนี้เป็นลูกใครนะครับพี่
ยกจูเนียร์ครับ
ลูกหยกจูเนียร์นะครับผม แม่เขานี่คือ
แม่บ้านๆครับ
โอ้โห
แล้ว
ล่างเลย ล่างเลย
ดูครับผมดูโครงดูแข้งขานะครับผม ดูเข่าดูคอนะครับ
มันฝั่งนู้นดิ
เออ มา
โอ้โห ตอนนี้เขากี่เดือนแล้วเหรอพี่
20 เดือนนะ
20 เดือน
ครับ
ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
141 42ประมาณนี้
ใจเย็นนะลูก นี่ครับผม เกิดจากแม่บ้านๆเหรอครับพี่
ครับ
สูง 130กว่า
แม่ 130 กว่าเนี่ย
ส่วนสูง130กว่า
ครับ
โอ้โห ตัวนี้พี่ได้มาจากไหนเหรอครับพี่
ได้มาจาก ขนวนขอนแก่นครับ
อ๋อขอนแก่นนะผม โอ้โห ชื่อน้องอะไรเหรอพี่
กำแพงครับ
น้องคำแพง การเลือกควายของพี่เขานี่ไม่ธรรมดาเลยนะผมพี่น้องคนไหนอยากจะมาเข้ามาหาพี่เขาก็ เดี๋ยวผมขอเบอร์โทรท้ายคลิปนะผมเดี๋ยว ก็โทรหาพี่เขาเลยนะครับผม น้องคำแพงครับ แม่เขานี่ก็คือเป็นควายบ้านๆไม่
บ้าน
บ้านเลยครับ
อ๋อ
ๆสูงแค่130กว่าเอง แต่ พ่อเขาเป็นหยกจูเนียร์
แต่การจ่ายลูกนี่โอ้โห แม่เขาแข้งขาใหญ่อย่างนี้ไหมครับพี่
ใหม่อะ
ก็ธรรมดาเลย
อ๋อ
แม่ควายปกติ แต่อ่างใหญ่
แต่แข้งขาน้องเขานี่ใหญ่นะครับผมลำตัวก็ดีมากเลยนะครับผม คือในคอกพี่นี่ มีคนมาชอบด้วยไหมครับพี่หรือว่าไงครับพี่
ไม่มีอะ
อ๋อแต่ก็พี่ก็คือก็เก็บไว้ก่อนใช่ไหมครับหรือว่าไงครับพี่
เกิดชอบ คุยถูกคอกัน ก็แบ่งให้ฮะ
ก็ยังไงก็เดี๋ยวมาโทรหาพี่เขาท้ายคลิปใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ดูแล้วผมลูกควายแต่ละตัวนี่ สุดยอดนะพี่ แล้วแม่ลูกคู่นี้เหรอพี่
แม่ลูกคู่นี้ นี่เป็นลูกไข่มุกขาวครับ
แม่เขานี่เหล่ากอมาจากไหนแล้วพี่
แม่ก็คือบ้านๆนะ ซื้อมา ครับ
สูงประมาณร้อย
แม่นั่น140นิดๆนะ41
สูงประมาณ140หน่อยๆนะผมลูกสาวเหรอครับพี่
ลูกสาวไข่มุกขาวครับ
ลูกสาวไข่มุกขาวนะครับเดี๋ยวให้ดูแม่เขาก่อนนะผมเดี๋ยวให้ดูการจ่ายลูกเขา
นี่5 เดือนนะ
5 เดือนเหรอพี่
ครับผม ครับจริงเพราะไข่มุกอยู่กับผมก่อนที่จะขายไปให้อาจารย์ไหม
จะแบ่งเปิดแบ่งไปนู่น
ตอนแรกนี่ไข่มุกอยู่นี่
ใช่ครับไข่มุกขาวอยู่กับผม
ใช่ครับ
แล้วก็มาทับจริงแม่นี้เหรอครับพี่
ใช่
ใช่ครับ
แม่นี้เขาลูกกี่ตัวแล้วเหรอครับ
เนี่ยนี่แม่สาวเหมือนกันนะ
แม่สาวเพิ่งตัวแรก
ลูกตัวแรกฮะ
แล้วตอนนี้ท้องไหมครับพี่
ท้องครับ
ท้องกับใครอยู่เหรอครับ
นู่นหยกเพชรครับลูกหยกจูเนียร์
เดี๋ยวเราพาไปชมเจ้าหยกเพชรกันนะผมเดี๋ยวให้ดูแม่ นี้ก่อนชื่อแม่อะไรเหรอครับ
ของขวัญครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ของขวัญ
ของขวัญ
ครับ
ดูครับดูแม่เขานะผม อันนี้พี่ไป ได้มาจากไหนแล้วนะครับพี่
ราชบุรีครับ
ราชบุรี
ครับ
คือเป็นควายบ้านๆเหรอครับพี่หรือว่า
ก็คือผมซื้อแม่มาด้วย ซื้อมาตอนมันยังเด็กอยู่เลย
อ๋อ
ซื้อมาคู่กันแม่กับลูกครับแต่ผมขายแม่ไปแล้วก็เหลือลูกไว้ที่ผม
ครับ อ๋อแล้วก็พี่ก็มาทับไข่มุกขาวเอง
ครับ
ลูกเขานี่พี่ได้วัดความสูงไหมครับพี่
ไม่ได้เคยวัดเลยฮะ
ไม่เคยวัดเลย
แต่ขายาวมากเลยพี่
ใช่ครับเนี่ย5 เดือน
ใจเย็นนะลูก ขอดูหน่อย น้องเขามีชื่อไหมพี่5 เดือน
ชื่อขวัญใจครับ
ชื่อขวัญใจกับแม่ของขวัญใช่ไหมพี่
ครับ
โหลูกน่ารักมากเลยครับ ลูกไข่มุกขาว ขายาวลำตัวดีนะผม แม่ลูกแรกนะพี่
ครับแม่ลูกแรกเลยฮะ
อันนี้ก็ถ้าใครชอบก็ โทรมาใช่ไหมพี่
ครับผม
โอเคครับพี่เดี๋ยว รบกวนพี่มาชมพามาชมตัวนี้หนะครับ ตัวนี้เป็น
ลูกหยกจูเนียร์
ลูกหยกจูเนียร์ครับ
ครับผม
ชื่ออะไรนะพี่
ยกเพชร
หยกเพชร โอ้โห เขาประมาณกี่เดือนแล้วเหรอพี่
เนี่ย2 ปีเต็มครับ
2 ปีเต็มใช่ไหมครับ
เต็มเลยฮะ2 ปีเต็ม
ส่วนสูงนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณ100น่าไม่รู้นะไม่เคยวัดมาเลย
150ได้ไหมพี่
น่าจะได้นะ
อืม เต็ม2 ปีพอดีใช่ไหมครับผม
ครับ
โอ้โหดูท้ายเขานะครับผม ดูท้ายดูเล็บนะครับ น้องตัวนี้นี่พี่ได้มาจากไหนแล้วพี่
จาก พี่สมเกียรติสิงหาสมบัติฟาร์มนะ
อืม คือเขาเข้ามาอยู่นี่นานยังครับพี่
ก็ตอนผมไปซื้อขุนพร้าวอะ
อ๋อ
ตอนซื้อขุนพร้าว
ก็คือเอามาพร้อมกันเลยเหรอครับหรือว่าไง
ไม่พอมาอันนี้มาก่อนขุนพร้าวเพิ่งจะมา
อ๋อ แล้วเจ้าตัวนี้นี่คือ พี่จะกะเอามาไว้แบบเดินสนามประกวดหรือว่ายังไงครับพี่หรือว่า
ก็เอาไว้เป็น พ่อพันธุ์ให้เกษตรกรทับได้อันนี้
อ๋อก็ควบคู่กับเจ้าขุนพร้าวเลย
ครับ
อืม นี่นะครับผมพี่น้องสระบุรีนะครับผม วันนี้ พามาดูอนาคตพ่อพันธุ์แล้วนะครับผม2 ตัวเจ้าขุนพร้าวกับเจ้า
หยกเพชรครับ
หยกเพชรนะครับผม อยู่ตัวเมืองสระบุรีเลยนะครับผม ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
แล้วแม่ตัวนี้เขาเป็นใครเหรอครับ
อ๋อแม่ก็สูง
แม่บุญรวย
150กว่า
แม่บุญรวย
อยู่ใช่แม่ก็คือพี่โอ
ใช่ แบ่งให้ไปอยู่กับไอ้
กับเฮียแจ็คชลบุรีฮะ
อ๋อ
แจ็คชลบุรี
ครับแม่ขายไป1.5
ก็คือ
ล้าน
โอ้โหขอชมข้างหน้าหน่อยครับพี่ โอเคครับพี่แล้ว ตัวสุดท้ายแล้วพี่
ตัวนี้เป็น
นี่ฮะ ลูกทองตีโต
ลูกเจ้าทองตีนโตเหรอครับ
ครับ
ชื่อน้องอะไรเหรอครับ
น้องพลอยครับ
น้องพลอย
ครับ
กี่ปีแล้วเหรอพี่ตัวเนี้ย
3 ปีครับ ท้องแรกเนี่ยลำท้องเลยฮะ
ท้องกับใครเหรอครับ
หยกจูเนียร์ครับ
ท้องกับหยกจูเนียร์
ครับ
แม่เขาเป็นใครเหรอพี่ตัวเนี้ย
แม่เขาไม่รู้ครับผมซื้อ
ไม่รู้เราไม่รู้เราของแบ่งเปิดแบ่งมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ครับ ก็ซื้อแบ่งมาตั้งแต่เด็กๆอะ
โอ้โหไหล่หน้ากว้างมากนะครับผม ตอนนี้นี่ส่วนสูงของประมาณเท่าไหร่เหรอพี่
นี่140 กว่า 145ได้มั้ง
อืม ลูกเจ้าทองตีนโตใช่ไหมครับผม
ผสมหยกจูเนียร์ไว้ท้องนี้หยกจูเนียร์
ตอนนี้กี่เดือนแล้วพี่
สี่ เดือนครับ
สี่เดือนแล้วผมโอ้โหแต่ท้
ท้อง 4 เดือนนะ
องใหญ่นะครับผม เจ้าทองตีนโตนี่ก็จ่ายลูกไม่ธรรมดานะครับผมมี
ครับ
เจ้าโคชสารเจ้าแสนแล้วก็อีกเยอะแยะเลยนะครับผม ใครยังไม่ดูก็ย้อนกลับไปดูคลิป นี่นะผมเดี๋ยวให้ดูชื่อแม่นี้ชื่อแม่อะไรเหรอพี่
แม่พลอยครับ
แม่พลอย ลูกเจ้าทองนะครับผม
อืม
โอเคครับผมโอเคครับพี่
ครับ
ครับไอแล้วในคอกพี่นี่คือมีควายออก คือมีควายแบ่งพี่น้องเรื่อยเลยใช่ไหมครับพี่ผม
ใช่ครับ
แต่คือไม่ค่อยได้ออกสื่อหรือว่าไงครับพี่
ไม่ค่อยได้ออกสื่อก็คือมาดู ดีกว่าครับ
ส่วนมากก็มีแต่ พี่น้องคนที่คนดังๆถือว่าเขาเอ่ยชื่อมาก็รู้จักเลยนะครับผม
ครับ ครับ
ก็คือมาแบ่งไป
ครับ
แล้วถ้าเกิดต่อไปนี่คืออนาคตพี่จะรับเปิดผสม สมมุติว่าเจ้าขุนพร้าวโตแล้วอย่างเงี้ยครับผมอยากมีพี่น้องมาผสมในสระบุรีหรือใกล้เคียงเงี้ยพี่
เปิดครับ
อนาคตคือจะรับเปิดแน่นอนใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนนี้คือ เห็นพี่ลงเฟซไปนี่คือเจ้าขุนพร้าวนี่คือฮือฮามากแล้วผม
ครับ
หล่อจริงๆนะผม
ครับเขาจะเปิดผสมก็คือปีหน้าฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตพี่
ปีนี้ยังไม่นั่นนะปีจะเดินก่อน
ปีนี้ก็
ครับนี้
พี่
เที่ยวก่อน
ก็คือจะออกไปหาประสบการณ์ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ตามสนาม
ครับ
คือพี่น้องได้เห็นแน่ปีนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้ว อนาคตนี่พี่จะมีแบบว่าโครงการแบบว่ารับฝากแม่ไหมครับหรือว่าเราจะเปิดผสมทับรีดน้ำเชื้ออย่างเดียว
ก็มีครับแต่ก็ต้องคิดก่อนนะครับ ว่าจะทำยังไงดี
มันก็คือมันเป็นเรื่องของอนาคตใช่ไหมครับพี่แต่เปิดผสมทับเปิดแน่ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ก็มีเนี่ยอย่างเงี้ยเกิดผสมได้ก็มีตอนเนี้ย
ตัวนี้ก็คือ
ยกเพชรผสมได้ฮะ
หยกเพชรเริ่มผสมได้แล้วใช่ไหมครับผม
ครับ
นี่ครับผมพี่น้องเกษตรกรชาวสระบุรีหรือใกล้เคียงลพบุรีอ่างทองนะผมก็ เข้ามาแวะชมหาพี่เขาได้นะผมเพราะว่า ห่างจากตัวเมืองสระบุรีแค่นิดเดียวเองใช่ไหมครับพี่
อยู่ในเมืองเนี่ยนิดเดียวฮะ
คืออยู่ในเมืองเลยออกมาทาง แยกห้วยบงนี่ก็คือนิดเดียวเลยใช่ไหมครับผม
นิดเดียวครับ
พี่ครับผมถามนะครับพี่เลี้ยงควายมากี่ปีแล้วพี่
เนี่ยเข้าปีที่3แล้ว
แล้ว มันเป็นยังไงครับพี่ถึงเริ่มเลี้ยง มันชอบหรือว่าไงครับพี่
ก็ที่แรกผมก็เลี้ยงไก่มาก่อน
อ๋อคือเลี้ยงไก่มาก่อนไก่ชนเหรอพี่
ครับ เลี้ยงไก่ก่อนแล้วคือไก่ชนนั้นช่วงโควิดมันปิด ไม่รู้จะทำอะไรไก่ก็ตีไม่ได้ก็เลยศึกษา ลองซื้อควายมาเลี้ยงดูฮะ
แล้วก็ ชอบเลยใช่ไหมครับพี่
ก็ชอบเลยฮะ
ฝากเบอร์ติดต่อพี่หน่อยครับพี่ฝากรบกวนฝากข้องหน่อยครับพี่
087
087
095
095
7471ครับ
7471ชื่อพี่อะไรนะครับผม
ไก่ครับ
พี่ไก่นะครับผม
ผม
โอเคครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ